นายสุพจน์ เพชรพิมายประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตไม้ผลเพื่อส่งออกแปรรูปบ้านคลองชลนะครับในนามโลโก้บิ๊กฟุกนะครับมีสินค้าหลายตัวนะครับ ตัวแรกคือมะขามแช่อิ่มสด แล้วมีมะขามแช่อิ่มอบแห้ง มีตัวนี้เป็นน้ำไซรัปมะขาม แล้วก็มีเครื่องดื่มน้ำมะขามนะครับ แล้วมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ของเราคือ สบู่ปาลมีนะครับ เป็นสบู่มะขามขมิ้นผสมใยบวบนะครับซึ่งสินค้าของเรานะครับได้ผ่านมาตรฐานอย.มพช.ก็ก็คือใช้สินค้าในชุมชนครับเป็น มะขามที่ปลูกในชุมชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งซึ่งไม่ได้เอาที่อื่นเลย นะครับซึ่งสร้างชุมชนอยู่แล้วนะครับให้ชุมชนมีรายได้สร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชนอยู่แล้วสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้านะครับ ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า ห้า สอง หนึ่ง นะครับ ทางเพจก็ก็คือเพจ Big Fook นะครับ Big Fook B I G F L O K ครับ Big Fook นะครับ